สวัสดีค่ะ มื้อนี้แม่พรรณีมาเที่ยวงานเจ้าพ่อค่ะ เที่ยวงานประจำปีฉลองอนุสาวรีย์เจ้าพ่อพญาแลค่ะ ประจำจังหวัดชัยภูมิเฮาค่ะ
อีกแล้วนะครับศูนย์รวมแฟชั่น
ท่านเป็นผู้
ที่ใหญ่ที่สุดในงานนี้นะครับ
บุกเบิก จังหวัดชัยภูมิ
น้อง
เป็นผู้ก่อตั้งจังหวัดชัยภูมิค่ะ
เดินผ่านไปผ่านมา
เดี๋ยวค่ะ
ขอเชิญแวะเข้ามาลองเลือกชมเลือกซื้อ
ไปบูชาดอกไม้ก่อน
สีไหนไซส์ไหนต้องการอยากได้ชุดของทีมไหน วันนี้เราได้นำชุดกีฬาจากทุกทีมจากทุกสโมสรจากทั่วทุกโลก
ดอกไม้ชุดเท่าไหร่จ้ะ
ดอกไม้
ตามศรัทธา
อ๋อค่ะ
ได้ครับได้
นี่เป็นบายศรี บายศรี
ไม่สวยงาม เดี๋ยวหนูหยอดได้ดีเด้อพี่ยุทธค่ะเดี๋ยวหยอดก้อน
พวงมาลัยด้วยก็ได้ครับ
ค่ะ ให้แม่พวงมาลัย ค่ะ อันนี้ได้ดอกไม้ ได้พวงมาลัย นี่แหละค่ะ เขาต้องมาบูชา เขาต้องมาเอาอยู่นี่ค่ะ จังค่อยได้ช่วยเหลือทางจังหวัดเขา ถ้าซื้อนำเพิ่นขายอยู่นั่น มันเป็นธุรกิจเพิ่นค่ะ เขาต้องมาเอาอยู่นี่ อันนี้เก็บไปไหว้เจ้าพ่อค่ะ คือบ่มีผู้ถือกล้องให้แม่พรรณีเนาะนี่เนาะ ก็อยากถ่ายเอาตอนแม่พรรณีไหว้เจ้าพ่อ มาผู้เดียวค่ะ มาผู้เดียว นี่ค่ะ ย่างชมรอบๆ ก่อนเนาะค่ะเนาะ ป๊าด งามหลาย งามคักอีหลีค่ะ เพิ่นประดับ ช่วงโควิดปีกายนี่เพิ่นบ่ได้จัด แต่เพิ่นไปจัดตอนมันเป็นน้อยๆ ค่ะ งามอีหลีค่ะ งามงามงามคักงามแน่ นี่นะคะ เพิ่นประดับ เจ้าพ่อพระยาภักดีชุมพลแลค่ะ เดี๋ยวแม่พรรณีย่างถ่ายเบิ่งก่อนเด้อ รอบๆ เจ้าพ่อพญาแลเฮา เบิ่งให้เห็นก่อน งามงาม งามคักงามแน่ ค่ะ นี่เป็นด้านข้างเพิ่นค่ะ แม่พรรณีสิไปขึ้นด้านหน้า ขึ้นด้านข้างด้านหลังก็ได้ค่ะ ขึ้นได้เมิดแต่ว่า แม่พรรณีมาถ่ายรูปให้เบิ่งด้านหลังซื่อๆด้านข้างซื่อๆ ถ้าขึ้นก็สิไปขึ้นด้านหน้าพุ่นแล้วค่ะ นี่เป็นร้านค้าต่างๆอาหารการกินออกร้านนะคะเดี๋ยวค่ะ ไหว้เจ้าพ่อแล้วสิไปถ่ายให้เบิ่งทั้ง ร้าน ตอนนี้ขอไหว้เจ้าพ่อก่อน กลับมาด้านหน้าอีกเทื่อนึง งามคักอีหลีค่ะงาม เดี๋ยวค่ะ มาเบิ่งด้านนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ มาเบิ่งอีกด้านนี้ฝั่งทางนี้
มันจะฮ้อนมันก็บอกว่ามันฮ้อน
นะคะงามคักอีหลีเด้ โอ้ยเพิ่นประดับคักงามคัก
แม่ถ่ายรูปป่ะแม่
จ้า
งานเจ้าพ่อพระยาแล วันที่ 12 ถึงวันที่ 20 มกราคม 2566 ค่ะที่จริงเพิ่นก็จัดเดือนมกราวันที่ 12 ของทุกปีค่ะมามีช่วงโควิดนี่ล่ะ อันนี้ด้านข้างอีกด้านหนึ่งเด้อนะคะ อันนี้ด้านข้างอีกด้านหนึ่ง ดูค่ะงามงามคักอีหลีเด้ แม่พรรณีมาเห็นเราตะลึงเลย เพิ่นจัดงามก็ทุกปีทุกเที่ยค่ะ เพิ่นจัดดอกไม้ไหม โอ้ยงามหลายงามหลาย เป็นรูปหัวใจ <laughs> เป็นรูปหัวใจ ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ สีนี้งามหลายค่ะสีนี้งามหลาย ดูค่ะ งามคักอีหลีค่ะ งามคักอีหลี อันนี้บ่แม่นเพิ่นเหี่ยวเด้อค่ะ เพิ่นเป็นสีนี่เอง เพิ่นเป็นพันธุ์นี่เองค่ะ ดอกดาวเรืองเป็นพันธุ์นี่เอง นี่ร้านค้าต่างๆ ฝั่งทางนี้ค่ะ มีรอบเลยค่ะ
แดดกำลังดี <laughs> แดดระดับนี้ก็สามารถที่จะ
ค่ะ
ฆ่าเชื้อโรคได้นะครับ กราบคารวะดวงวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ท่านเจ้าพ่อพญาแล สวัสดีไปยังพี่น้องท่านผู้มีเกียรติที่รักเคารพทุกท่านนะครับ ขอสวัสดีไปยังผู้ประกอบการร้านค้าทุกๆร้านในงานเจ้าพ่อพญาแลงานกาชาดจังหวัดชัยภูมินะครับ เสียงต้นเสียงวันนี้เช่นเดียวกันวันที่2แล้วของการจัดงานนี่ทีมงานจากปชส จชย นปท แปลว่าอะไรมาอันนี้น้องลาได้ยังไปกินล่ะอ๋อแคบหมูบำเหน็จโอ้อันนี้อร่อยจริงอร่อยจริงโอเคนะครับน้องมาบอกสู่ฟังไปได้แคบหมูจากบำเหน็จนรงค์โดยท่านนายอำเภอน้ำอ้อยนะครับน้ำอ้อยคำบุญเรือง
งามหลายนั่นล่ะ
ถ้าบำเหน็จนรงค์เนาะ
เพิ่นประดับปีนี้
พูดถึงอำเภอแต่ละอำเภอแต่ละอำเภอมีการจัดร้านนิทรรศการภายใต้คอนเซ็ปต์บ้านโบราณชัยภูมิ 16 อำเภอแวะไปครับมีสินค้าโอท็อปของแต่ละอำเภอมาให้ท่านผู้มีเกียรติได้ซื้อได้ดูได้ชมนะครับบ้านโบราณในยุคสมัยเก่าก่อนซึ่งยุคใหม่ๆนี้ไม่สามารถที่จะมองเห็นไม่สามารถที่จะหาดูได้นะครับอันนี้ก็ต้องให้เครดิตท่านอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิ
ขวาได้ก่อนได้นะคะแม่ไทยถูกปะค่ะ
บ่จ้า
ท่านผู้ว่าไกรสอนกองฉลาดซึ่งตอนนี้ก็ไปเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นนะครับแล้วก็ตัดจากนั้นก็จะมีจากบ้านโบราณก็จะมีสินค้าโอท็อปของพัฒนาชุมชน
บ้านโบราณอยู่ทางใดจ้า
มีเวทีการแสดงของมหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิโดยท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สานนท์ด่านภักดีนะครับโซนทางโน้นถัดจากโซนบ้านโบราณโซนสินค้าโอท็อป
อ๋อจ้าจ้า เดี๋ยวจะไปทางบ้านโบราณอีกค่ะ
แล้วก็
ไหว้เจ้าพ่อแล้วถ่ายเอาหน้าเจ้าพ่อแล้วเดี๋ยวทางบ้านโบราณอีก
ตรงกลาง นะครับบริเวณด้านหน้าลานอนุสาวรีย์รัชกาลที่ 5 ศาลากลางหลังเก่าก็จะเป็น
บ้านโบราณ งามหลายค่ะ
ร้านหรรษากาชาดโดยท่านนายกเหล่ากาชาดท่านบุษดีสุวรรณรัตน์คณะกรรมการเหล่ากาชาด
งามงาม
และความร่วมมือร่วมใจของข้าราชการทุกอำเภอทุกหน่วยงานระดับจังหวัด
จ้ะแม่พรรณีก็จะไปไหว้เจ้าพ่อ
ระดับอำเภอ จัดสรรปันส่วนหน้าที่กันมาทำหน้าที่เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชน ที่ไป
มี
ร้านหรรษากาชาดไปร้านหรรษากาชาดแล้วท่านจะได้อะไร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 
ปล่อยนกปล่อยหยังพร้อมเด้อค่ะ กล้องเท่าไหร่เนาะนก
ได้ทำบุญประการแรก
โอ้40 บาท
ประการที่สอง บุญที่ท่านได้ ก็แลก บุญที่ท่านได้นะบุญที่ท่านได้ก็คือการได้ ซื้อ
ค่ะ แม่พรรณีขอจบคลิปนี้ไว้ก่อนเด้อค่ะเด้
บัตรสลากกาชาด ซื้อบัตร
อคลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะไหว้เจ้าพ่อก่อนค่ะ
ล้วงไหทองคำ นะครับในไหนั้นมีทั้งตู้เย็น
ไหว้เจ้าพ่อก่อน
ไมโครเวฟนะครับตะกร้า
ฝากกดติดตามในเด้อค่ะ กดไลค์กดแชร์
จักรยานยนต์นะครับรถจักรยานรถจักรยานไฟฟ้าหม้อหุงข้าวไฟฟ้าเตารีดเยอะแยะมากมาย20 บาท เมื่อวานนี้มีท่านผู้มีเกียรติท่านหนึ่ง ของอำเภอแก้งคร้อ
ขอบคุณที่ติดตามเด้อค่ะเด้อขอบคุณจ้า
20 บาทได้รางวัลใหญ่ไปครอบครองยิน
สวัสดีจ้า